พ่อกับแม่ มาเลยครับพี่ชายด้วยมา โอ้โหตบมือครอบครัวสุวรรณประทีปหน่อยครับ โอ้ แล้วใบที่เขียนอยู่ไหนลูก เก็บเอาไว้เดี๋ยวโอ้โหเอาละความลับเปิดเผยแล้วเว้ย ไม่งอนไม่งอน ไม่มีงอนไม่มีงอนอ่ะถือลูกถือ มีกระซิบด้วยเดี๋ยวงอนเดี๋ยวงอน อันนี้ ถ้าลูกจะตัดใครออกไปนี่เรารับได้ไหมครับ รับได้นะครับ Ada บอก ตรงที่ให้เขียนชื่อ3คนมีใครบ้างครับ Ada
อ่านด้วยอ่านด้วยอ่าน
อ๋อรวมตัวเองด้วย
อ่านให้ฟังด้วย
ไม่เอา4คนคือรวมตัวเองไปด้วยใช่ไหมลูก
ให้รวมไหมครับ
ให้รวม ไหนนี่ใบนั้นอยู่ไหนใบนั้นอยู่ไหน เก็บเป็นนิ่มเลยกลัวแม่จะเห็น กลัวพ่อจะเห็นเดี๋ยวพ่อไปให้เงินอีกเดี๋ยวมาดู เอาเลยเว้ยจะรู้ว่าเงินเพิ่มหรือเงินลดแต่เนี้ยมึงเอ้ย มันบังคับต้องเขียนตรงไหนวะเนี่ย มีใครบ้างครับลองบอกให้พี่ๆเขาฟังหน่อยได้ไหมคนแรก
คนแรกครับพ่อ
รักมากเลยใช่ไหม พ่อกูคนแรกเดาถูกเลยทีนี้ ทำไมถึงตัดพ่อทำไมตัดพ่อลูก
อันนี้
เอาให้เขียน
อันนี้ยังไม่ตัดนะ
อ๋อยังไม่ตัดยังไม่ตัดอ่ะคนที่สองคือใคร
ถ้าตัดก็คือพี่ครับ
เอ้า ทำหน้าตาดีกว่าหรือไง หล่อกว่าหรือไง
แย่งมรดก
เคลียร์ครับเคลียร์
เอาเฮียเอาเคลียร์ก่อนเดี๋ยวรับมรดกอ่ะ
แต่ก็รักครับรัก
รักพี่นั่นแหละรักมากด้วยแต่ว่าตัดด้วยความรักแต่ตอนตัดนี้เรารู้สึกสบายใจหรือว่ากดดันลูก รู้สึกอะไรเดี๋ยวลองบอก กดดันไหมแบบเราตัดเขาอะก็เรารักพี่เรามีพี่คนเดียวเนี่ย
ไม่ครับไม่
เอาไม่หรอก เคลียร์กันเองนะพ่อ แล้วเขาก็สบายใจเลยอ่ะคนที่สองคือใครคนที่สอง ตัดใคร ไม่ก็ให้เหลือคนเดียวไง แล้วหนูตัดใครคนที่สองลูก
แม่
ตัดใครลูก
มีหลังไหมนะ
ไม่ ไม่มีหลังไม่ เอาเลยเว้ย กลัวเงินรายวันจะลด ลูกพูดดีๆพูดดีๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่มันเกมนี่มันเกมลูกนี่มันเกม เราต้องกล้าเราผู้ชายลูก
แม่ครับ
เอาเว้ย พอกูยิ้มใจเลย เอาด้วยวิเชียร เพราะอะไรถึงตัดแม่อยากรู้อยากรู้พวกเราอยากรู้ไหม เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะ อะไรถึงตัดแม่ คือรักทั้งคู่รักทั้งหมดเลยเนาะแต่ทำไมถึงตัดแม่ลูกไม่ให้เงินน้อยกว่าหรือพ่อหรือไง ยังไงลูก
พูดไม่ถูกเหมือนกันครับ
อ๋อพูดไม่ถูก แต่คือคนที่สองที่ตัดออกถูกไหมใช่ไหม วันนี้ใครเป็นคนให้เรา เงินเวลาไปโรงเรียนใครเป็นคนให้ลูก
พ่อครับ
พ่อ เข้าใจได้ เข้าใจได้ แม่นี่เวลาขอยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะ น่ารักมากเลยนะเด็กนี่คือเด็กนะ
พ่อเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
แม่ไปหาตังค์
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวมา กระซิบกระซิบ อ๋อให้ Diamon พูดให้ Diamon พูดมาอ่ะ Diamon
ผมตัดพ่อและแม่เรียน
คนแรกคือตัดใครลูก Diamon
พ่อครับ
พ่ออะไรมีเหตุผลอะไรถึงตัดพ่อมีเหตุผลอะไรไหมลูก
เออ ยังไม่
ไม่มีแต่มันเป็นเกมใช่ไหมก็ตัดไปก่อนพ่อแล้วตอนที่ตัดเนี่ยเรารู้สึกยังไงความรู้สึกอยากรู้เพื่อนๆเนี่ยพี่ๆเขาอยากรู้ ทรมานไหม นี่เขาโตแล้วเขาก็ ทรมานใช่ไหมลูก เพราะพ่อเลี้ยงเรามา อ่ะและคนที่สอง
แม่ครับ
กูจะอยู่ยังไงสองคนพี่น้อง ยังไงลูก
ผมก็เรียก
เดี๋ยว
น้องผมนี่แหละ
โอ้โหร้องไห้ตบมือกำลังใจให้น้องเลยเนาะโอ้ เดี๋ยวถามงี้ Diamon มานี่ลูก ไม่เป็นไรไอ้หัวเราะไปด้วยร้องไห้ด้วย นี่ ตอนเราให้เล่นเกมนี้ทรมานไหมลูก
ก็ทรมานครับ
ทรมานเนาะเพราะครอบครัวเราจริงไหม
ครับ
เราก็รักเขา แต่เราที่ตัดนี่คือพ่อกับแม่ใช่ไหม
ไม่ผมเรียกแบบ
อะไรนะ
เรียกน้องมากกว่าเพราะว่า
เลือกน้องมากกว่า
อยู่กับเขาอะ
อ๋ออยู่กับเขา เพราะไงมันก็เชื่อเราถูกไหม เราเข้าใจได้ เราเข้าใจได้หนูจะเอากอดกันเลยสี่คนแล้วกอดกันเลย ครอบครัวสุวรรณประทีปนะครับ อันนี้เป็นเกมโอ้น่ารักมากเลยอ่ะขอไมค์ แม่จะพูดอะไรหน่อยไหม นิดหนึ่ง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 
ไม่เป็นไรค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เพราะว่ายังไงพ่อแม่ก็รักลูกอยู่แล้วเนาะเรายอมเสียสละเพื่อลูก เรายอมตายเพื่อลูกเนาะคือเราก็สอนเขาว่าเรามีกันแค่สองคนพี่น้อง วันนี้ถ้าแม่ไม่อยู่อ่ะ หนูจะอยู่ยังไง ก็บอกพ่อก็บอกว่า บอกลูกนะ เราไม่รู้ว่าเราขับรถออกจากบ้านเนี่ย ไม่รู้เราจะได้กลับมาหรือเปล่า คือเงินทองที่เรามีอ่ะลูกยังไม่รู้เลย คือบ้านเรามีกี่หลังบอกลูกหรือยัง ลูกไม่รู้
ที่ในหายกันเถอะไม่บอกมันเถอะ
เพราะฉะนั้นนะคะ เราไม่โกรธลูกนะคะเพราะลูกคือแก้วตาดวงใจที่เราเหนื่อยทุกวันนี้เราก็ทำเพื่อลูกทำเพื่อเขา ที่เรายอมแลกทุกอย่าง เราก็ทำเพื่อเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลูกตัดเราเราก็ไม่ได้โกรธนะคะเพราะว่าเราก็ปลูกฝังเขาว่าให้รักกันเรามีกันแค่สองคน วันนี้กินข้าวหนึ่งถ้วยก็ต้องแบ่งกัน รักกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้ถึงฝั่ง
น่ารักอ่ะครอบครัวนี้น่ารักมากนะครับอบอุ่นเนาะสุดยอดแล้วตบให้กับครอบครัวสุวรรณประทีปดังๆเลยว้าว
ก็ขอบคุณครับ มีเหตุผลเนาะ
ตื้นตัน
Diamon เอาเป็นว่า ตัดพ่อตัดแม่ ทำถูก ทำถูกทำถูก เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยยังไงก็ต้องจาก ไปก่อน
ร้องไห้
เพราะว่า ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย เกิดมาครึ่งชีวิตแล้ว มาพบกับ ธุรกิจ Top Up ธุรกิจ เราถ้าจะตาย ตายตาหลับครับเพราะว่าเราสร้างมรดกไว้ให้กับลูก ลูกคิดถูกครับที่ตัดพ่อแม่ไปก่อน เพราะว่าพ่อแม่ มีธุรกิจไว้ให้ลูกแล้ว แล้วดีใจมากที่ลูกทั้งสองคน เลือกเป็นคนสุดท้ายที่ Diamon เลือกน้องเป็นคนสุดท้าย ลูกคิดถูกครับ
ว้าว
นี่คือธุรกิจ Top Up ธุรกิจครับถึงแม้เรา ไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้ว เราตายตาหลับครับขอบคุณครับ
ว้าว
ขอเติม
เติมอีกหน่อยฮะ
ขนาดหนูเป็นคนหาเงินนะลูกไม่เลือกหนูเลย
โอ้ สุดเลย เออ เอาเว้ยมันเอาซะน้ำตาไหลเลย จริงๆนะครับ วันนี้เนี่ย มันสอนอะไรเราเยอะเลยอะเกม แต่ทุกอย่างที่คุณเล่นคือชีวิตจริง ที่คุณปฏิเสธไม่ได้ น้องยาย่ามาเล่นครั้งแรก ทรมานมากสุดท้ายกลับไปแป๊บเดียวพ่อป่วยแฟนป่วยแล้วก็จากกันไป เรารู้ไหมครับว่าพรุ่งนี้เราจะกินอะไร เราไม่รู้เลยอะ อยู่กับตัวเอง ให้มากที่สุด ซื่อสัตย์กับตัวเองให้มากที่สุด กับลมหายใจ ที่มันยังมีอยู่แล้วก็ทำให้มันสุดๆกับตัวเราครอบครัวเราแล้วก็คนที่เรารักและองค์กรของเรา พาความสำเร็จครับเอาไปมอบให้กับครอบครัวของคุณจำไว้เลยนะครับ โอเค ทุกคน รู้สึก มีทั้งเคล้าน้ำตาแล้วก็มีเสียงหัวเราะด้วยนะครับมีความสุขนะครับอ่ะโอเคครับ ก่อนที่ผมจะลงเวที
ของโค้ชวิเชียรค่ะ
งานนี้มันต้อง สุดๆไปเลยอ่ะ ผู้หญิงคนนี้เดินทางมาจากจังหวัด สงขลาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ชีวประวัติมากมายเหลือเกิน